กราบสวัสดีครับซีโอครับสวัสดีครับพี่โน้ตครับวันนี้เป็นวันอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้วันเกิดชาร์ปครับปกติชาร์ปมันไม่ค่อยมีใครเป่าเค้กวันเกิดให้ครับ ปีที่แล้วผมก็เป่าให้มันครับ ปีนี้ผมก็ต้องเป่าให้มันครับ ทุกๆปีมันจะอยู่ที่ไหนของประเทศมันต้องกลับมาให้ผมเป่าครับ
ต้องกลับมาด่วนครับ ปิดไฟยัง
อ่ะปิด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  พัดลมอ่ะ พัดลมอ่ะ
มาแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you แม่พัดลมไม่
อ่าตอนนี้ครับ
Happy birthday
เราก็ถูกเป่าเทียนเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้องต่อดิแป๊บนึงดิ
เดี๋ยว
Happy Happy
Happy
อะไร
Birthday
นี่ขนาดเขามาเป่าให้มึงมึงก็ยังจะยังคีบอยู่
Happy Birthday มีเพลง
นี่ใจคอมึงนี่
ไม่ได้ ใจต้องนิ่ง
นี่ฮะ
ไอ้เหี้ยเพลงจบแล้วไอ้เหี้ยเทียนยังไม่ติดเลย
อ่า
มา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  มีความสุขมากๆรวยๆเฮงๆคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ แล้วมึงจำไว้ด้วยว่าถ้ามึงอยู่ที่ไหนในประเทศวันเกิดมึงมึงต้องมาที่นี่
เดือดร้อนเลยเมื่อกี้
โอเคอ่ะเปล่า โอเคโอเค
ขอขอบคุณซี อี โอด้วยครับผมร้านยกถุง
ซี โอย่อมาจากอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจากอะไรวะคิดไม่ทัน
มีอะไรจะฝากบอกถึงพี่โน้ตไหม
อ่าอย่าลืมโหวต บี เอ็น เค ด้วยนะครับ
โอ้ย
กูไม่ใช่สาวของโอตะ
อะไรวะ พี่โน้ตมีอะไรฝากบอก
ก็รักมัน
อืม
อ่าปีแล้วผมก็เป่าให้มันปีนี้ผมก็ต้องเป่าให้มัน
ครับเป่าอะไรเป่าอะไรฮะ
เป่าเค้กไงอ่า
อืม
ก็เป่าอะไรก่อนครับ
ปกติมันเป็นผู้ชายน่าสงสาร ไม่ค่อยมีคนเป่าเค้กให้มันเท่าไหร่
น้ำตาจะไหล
โอเคโอเครวยๆเอง
สายชอบเป่าเทียนกันนี่เองพี่โน้ตกับพี่ตามเนี่ย
เป่าแต่เช้ามันชอบดูดเทียนนะ
ไอ้ตอนตอนกูไปสั่งเค้กเว้ยเขาถามว่าเอาชื่อเซียนทับเหลี่ยมแปลกเหรอเพราะปีที่แล้วมันเซียนทับเหลี่ยมแปลกไงเค้กร้านเดียวกันนอนนอนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเอาเซียนทับสายเหลือง
ครับ นี่จริงๆเหรอเนี่ย
แต่มันไม่ทันไงมันเป็นเซียนทับเหลี่ยมแปลกไงฉายาปีที่แล้ว
อ๋อรอดไปนะกูนะ
อ่ารอดไปรอดไป
ดีไม่ใช่ฟักทองบด ขอขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะครับเป็นพี่ที่ดีมากอย่างนี้ให้ทุกปีเลย
ครับ ครับ
สุขสันต์วันเกิดรวยๆเฮงๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ ชิมก่อนไหมกินก่อนไหมกินก่อนหนึ่งชิ้น หยิบก่อนมาหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
หรือให้กูหยิบให้ให้กูหยิบให้
นั่นไง พี่เบิร์ดเล่นซะแล้ว
อ่ะมีอะไรฝากบอกถึงคนดูบ้าง
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ครับ
โหวตวิวลิเยอะๆนะครับผม
โหวตมิวสิกด้วยนะครับ
เอาละไฟใหญ่ละงานมันเกิด มันเบียนเคมันเข้ามาผสมอยู่ด้วย
เอาโอตาอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ
อ่ะโอเคครับ
อ่า
ชอบนะครับ ก็พิมพ์ใจมานะ แล้วก็อวยพรพี่ชับใต้คอมเมนต์นี้นะ
คอมเมนต์เลย
อ่า โอเค บ๊ายบายครับสุขสันต์วันเกิดครับพี่
วันเกิด
<laughs> นี่ก็เตรียมมีดตัดเค้กเหรอ
ปีนะครับวันเกิดยกถุงนะครับ
ตัดเค้กครับ
แล้วกูจะตัดยังไงเนี่ย
ต้องรอให้คนมามุงมุงก่อน
ปีนี้รุ่นที่หลังนะครับมานะครับ
ล้อมล้อมรอบเค้กเดี๋ยวผมตัดให้ทีเดียวเลยทุบให้ทีเดียวเลย
ตัดเข้าปากเลย โอ้โห